สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนใจใสค่ะ มาดูบ้านหลังนี้กันนะคะ บ้านหลังนี้มีชื่อว่าชมสวนค่ะ ชมสวนแต่ไม่มีสวนให้ชมนะคะ มีแต่โต๊ะนั่งปาร์ตี้กันนะคะ เดินออกไปนิดนึงก็จะชมได้นะคะ บ้านชมสวน ดูด้านในกันค่ะ ด้านในนะคะ ประกอบด้วยเตียงขนาดใหญ่นะคะ เปิดไฟแป๊บนึง เตียงขนาดใหญ่ เจ็ดฟุตนะคะ เจ็ดฟุตสองเตียง ก็คือเราเอาเตียงสามฟุตครึ่งมาต่อกันนะคะ ที่นอนอันนี้ใช้เป็นที่นอนเพื่อสุขภาพนะคะ ที่นอนนอนดีมากนะคะ เป็นที่นอนเพื่อสุขภาพ ขนาดใหญ่นะคะ แบบนี้มีโซฟาไม้วางกระเป๋านะคะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ขนาดใหญ่เหมือนกันนะคะ มีสองฝั่ง แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าสำหรับผู้คนฝั่งนี้นะคะ ดูในห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำขนาดใหญ่นะคะ ห้องน้ำบ้านนี้ซ่อมมาหลายรอบนะคะ ก็เลยมีสภาพเป็นแบบนี้นะคะ แต่ก็ใช้ได้อยู่นะคะ สะอาดสะอ้านปลอดภัยนะคะ ปลอดเชื้อ หลังนี้ก็สี่ที่นอนนะคะ นอนแบบสบายมากนะคะ ติดแอร์แล้ว มีพัดลมให้ด้วย เผื่ออยากเปิดพัดลมนะคะ ขายอยู่แค่พันห้าเองค่ะ สำหรับสี่ท่านนะคะ พร้อมอาหารเช้า ออกมาก็เป็นโต๊ะหน้าบ้านนะคะ ไว้ทานกาแฟ หรือไว้นั่งเล่นนะคะ แล้วก็ไว้เป็นมีโต๊ะปาร์ตี้นะคะ